การทำความเพียรเนี่ยนะคุณยายนะ พูดให้ฟัง ไม่ใช่ว่าเอาเราจะเอามันที่ละมากๆไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่อย่างนั้น อาจารย์ทำมาเนี่ยนะ มันตั้งใจเกินนะ ทำความเพียรเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเดินจงกรมบางครั้งบางครั้งเนี่ย ครั้งละหกชั่วโมงนะเดิน ตั้งแต่สามทุ่มหลังสามทุ่มไปจนถึงตีสามเลยนะ ทำเพื่อที่กำหนดพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยนะ มันก็ทั้งยากขนาดเอาจริงๆจังๆอย่างนั้น บางที มานั่งดูลมหายใจเนี่ย พยายามดูลมหายใจเข้าออกมันไม่ให้เราดูได้ง่ายๆเดี๋ยวมันก็จะคิดออกไปนั่นเดี๋ยวมันก็จะคิดออกไปนี่ นานนะ ทำไปนานเลยกว่าจะนึกได้ สี่สิบห้านาทีนั่งสี่สิบห้านาทีนะ ได้กำหนดลมหายใจ ไม่ถึงสองนาทีนะ มันมีได้ออกไปคิดปรุงแต่งนู่นนี่นั่นไปกว่าจะนึกได้หมดเวลาละ สี่สิบห้านาทีปวดเต็มที่ทำอะไรต่อไปไม่ได้เลย มันก็เลยได้ทีละน้อยไง ฉะนั้นจึง มาชี้แนะนำคุณยายนะไม่ให้เอามา ไม่ให้เอามาไม่ต้องเอาไว้มากเพราะว่าอะไรร่างกายมัน สุขภาพร่างกายมันก็แย่แล้ว ก็ทำไปได้ครั้งละนาทีนี่สองนาทีนี่ ตอนนั้นก็ผ่อนเลย ไม่ต้องไปเก่งไม่ต้องไปเพ่งอะไรมันมาก ตอนนั้นก็ผ่อนเลยนั่งนวดแข้งนวดขาอะไรก็ได้ นั่งนวดแข้งนวดขาบีบแข้งบีบขาไป พอไปสักคราวนั้นก็เอาใหม่อีกนะ เอาใหม่อีกหันมาตั้งใจใหม่อีก มากำหนดใหม่อีก ไปได้สักหน่อยสักนาทีสองนาที อะไรอย่างเงี้ย สักนาทีสองนาทีหรือตั้งใจดูไปเรื่อยๆมีกำลังใจก็ตั้งใจดูไปเรื่อยๆตั้งใจทำความเข้าใจกับตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดูลมหายใจเข้าหายใจออกไปอยู่ในลักษณะนี้แหละ ไม่ต้องไป นั่นกังวลอะไรมากแล้ว เพราะเพราะอะไร อายุขนาดนี้แล้ว ระยะเวลาที่ผ่านมานะเราเราได้ทำไว้พอแล้ว สิ่งที่ดีๆมีประโยชน์เราก็ได้ทำไว้สิ่งที่ไม่ไม่ดีและไม่มีประโยชน์เราก็เคยทำไว้แล้ว อดีตที่ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปแล้วละเราก็ปล่อยได้วางไว้ได้แล้ว ลูกเต้าเหล่าหลาน ก็ดี ผู้อื่นก็ดีญาติพี่น้องก็ดี ยายก็ได้สงเคราะห์อนุเคราะห์ตามกำลังของยายช่วยเหลือเขาเต็มที่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะนั่นคือยายได้ทำประโยชน์ ประโยชน์ทั้งได้ทำประโยชน์ทั้งตัวเองและก็ทั้งผู้อื่น ลูกหลานที่ยายเคยสงเคราะห์อนุเคราะห์เข้ามานะ ปัจจุบันนี้เขาอยู่ได้ละ เขาอยู่ได้เขาดำเนินชีวิตด้วยตัวเองได้เขาดูแลตัวเองได้ละวันนี้ หาอยู่หากินของตัวเองได้ละได้แล้ว ยายก็หมดห่วง หมดห่วง ไม่น่าจะห่วงแล้วก็ไม่น่ากังวลถึงลูกหลาน ว่า ชีวิตของเขาจะไปยังไงอะไรยังไงยายก็ได้เห็นด้วยตัวของยายเองว่า เป็นยังไงหลานแต่ละคนละคนที่เราได้ ช่วยเหลือมาเอาใจใส่มาอะไรมา เขาอยู่ได้แล้ว ก็หมดกังวลกับเขาได้ ต่อไปนี้ ชีวิตที่เหลืออยู่เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิดหรือว่ามันจะมากยืนยาวนานยังไงแล้วก็ไม่ต้อง ไม่รู้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่ต้องสนใจมาหาที่พึ่ง หาที่พึ่งทางใจ หาทรัพย์ อันประเสริฐที่เรียกว่าอริยทรัพย์นะ เข้าสู่จิตใจของเรา ฝึกจิตใจของเรา มุ่งมั่น มุ่งมั่นหาที่พึ่ง หาสรณะหาที่พึ่งอันยั่งยืนของเราคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่าอย่าหวังที่จะไปพึ่งลูกหลาน ลูกหลานของเราที่เราเคยช่วยเหลือมาเคยได้ส่งเสียเล่าเรียนเคย ฟูมฟักทะลุบำรุงมายายอย่าไปคิดอย่างนั้น อย่าไปหวังบุญหวังคุณ หวังสิ่งตอบแทนจากลูกหลานเลยยายทำเอาเอง เรามาทำเอาเองทำด้วยตัวของเราเอง อยู่อย่างนี้ ตราบใดที่ยังมีครูมีอาจารย์เนี่ยนะเออ ที่ครูมีอาจารย์เป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งเป็นพี่เลี้ยง เป็นเพื่อน อยู่ในลักษณะนี้ อยู่ในลักษณะนี้แล้วนี่ ยายก็ไม่ต้องกังวลว่าการกระทำของเราเนี่ยมันจะโมฆะ หรือว่ามันจะว่างเปล่ามันจะไม่มีผลอะไรเลยนะอันนั้นไม่ต้องคำนึงไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล มุ่งหวัง เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งให้ได้เป็นที่ระลึกให้ได้ แล้วเราก็เพียรมาเพียรพยายามประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติจิตปฏิบัติใจของเราเนี่ยให้มันมีวิถี วิถีก็คือเส้นทางที่จะเดิน ให้ถึง พระรัตนตรัย ถึงพระรัตนตรัยให้ได้ ให้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่อยู่ไม่ไกลเรานะยาย อยู่ที่ใจเรานี่เองอยู่ที่ใจเราเอง แต่ใจเราเวลานี้มันรกรุงรังมากไปด้วยขยะ ขยะของใจ เยอะแยะไปเลยแยกไม่ออกเลย สิ่งที่บรรจุอยู่ในใจนะมีทั้งสิ่งที่ดีงามก็มี สิ่งที่ไม่ดีไม่งามอะไรก็มีมันละเกะละกะหมดจำแนกแยกแยะไม่ได้เลย มันคำว่าใจเนี่ยนะ ใจมันก็ เคยดำเนินมาในลักษณะไหนเพราะใจนี่มันไม่เป็นอิสระเนี่ยมันเป็นเครื่องมือของกิเลส มันเป็นเครื่องมือของกิเลสมันมี เป็นเครื่องมือของอวิชชา ฉะนั้น ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ยังไม่ได้ฝึกไม่ได้หัดเกี่ยวกับเรื่องใจของตัวเอง จะไม่รู้จักใจตัวเองว่ามันเป็นยังไง เคยแต่ตามใจ เอาแต่ใจชอบเอาแต่สิ่งที่ชอบใจมันก็เลยติดอยู่ลักษณะนั้น อย่างเดียว สองอย่างไม่เคยมีอะไรเลย ทีนี้เรามาฝึก ฝึกให้จิตใจเรามีพละกำลังเพื่อที่จะ ทำความเข้าใจกับจิตใจของตัวเองนี่นะ ว่า เดิมแท้เนี่ยจิตใจของเรามันอยู่ในสภาพไหน ใจแท้นะนะใจที่ดั้งเดิมนะจิตใจที่ดั้งเดิมมันอยู่ในสภาพไหน สภาพไหน เราฝึกแบบนั้นพระพุทธเจ้าสอนมาแบบนั้น สอนเพื่อให้หาทางเข้าให้ถึงใจให้ได้ คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนั่นแหละ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี่ก็เพื่อจิต หรือใจดวงเดียวนี้เท่านั้น ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น พยายามเนี่ย ทำความเพียรเพียรไปแล้วจนมันเข้าถึงใจ ถ้าเข้าถึงใจ ก็เข้าถึงธรรมแล้ว เข้าถึงธรรม เข้าถึงใจก็เข้าถึงธรรม เมื่อเข้าถึงธรรม เราก็ได้รู้ได้เห็นธรรมละได้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ตอนนั้นเข้าถึงใจ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนว่ายาย เข้าถึงนาเดินทางไปนาอย่างนี้นะ เดินทางไปนา ฝึกดูลมหายใจนี่ก็เหมือนกับเราพยายาม เดินทางไปนา เพื่อให้ถึงที่นาของเรา เมื่อเราถึงที่นาแล้ว เราก็รู้จักละว่าจะทำยังไงกับนานั้น เราจะปลูกข้าวเราจะทำยังไงจะปลูกข้าวทำนาทำอะไรเราก็ทำได้เพราะเราถึงนาแล้ว ถึงนาแล้วเราก็เห็นเราก็เห็นที่นานะควรจะทำยังไง นั่นก็ทำได้ไม่ยาก มันยากอีตรงที่เราจะต้องพยายามเดินให้ถึงนาของเรา นาของเรา นาของเราเราก็ไม่เคยเห็นสักที แล้วก็ไม่รู้จักไม่รู้จัก แต่รู้รู้มีผู้บอกทางทางไปนาเราไปทางนี้แหละ ไปเถอะพยายามเดินไปเดินไป สักวันใดวันหนึ่งมันก็ต้องถึง เมื่อถึงนาแล้วเราก็จะได้ทำนาแล้ว นี่การปฏิบัติธรรมก็เป็นอย่างนั้น ปฏิบัตินั้น พระพุทธองค์ท่านสอนหลวงพ่อชาท่านสอน สอนอานาปานสติให้เรากำหนดรู้ลมหายใจ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเพื่อจะสร้างพลังสร้างกำลัง สร้างกำลังให้กับตัวเองสร้างกำลังให้ใจ ให้ใจมันมีพละกำลังมากๆมากๆมาก เมื่อใจมันมีกำลังมากเนี่ยนะ มันก็จะรู้หรือผู้รู้เนี่ย ผู้รู้มันมีกำลังมากๆมากๆมันก็จะรู้จักเองของมัน นี่เออ อันนี้เราจะฝึกให้มันดูลมหายใจได้มันก็จะต้องมีผู้ ช่วยเหลือผู้ควบคุมไงสติ คือความระลึกได้ สติคือความระลึกได้และระลึกรู้ทำหน้าที่อย่างนั้นสองอย่างอย่างนั้น ถ้ามีสติอยู่เนี่ยนะก็มีผู้ควบคุม ควบคุมให้ผู้รู้เนี่ยหรือตัวดึงดึงให้ผู้รู้กับลมเนี่ยมาเชื่อมกัน มาต่อกันมาประสานกันมันจึงรู้ได้เออจึงรู้ลมเข้าลมออกได้ ถ้าสติ ถ้ามีกำลังมากมันก็ควบคุมให้เรารู้ลมหายใจออกได้เข้าออกเข้าออกได้นาน ได้นานมากเลยเออได้นาน นานเท่าที่กำลังสติจะมี เมื่อหมดกำลังเมื่อไหร่สติหมดกำลังเมื่อไหร่ก็จะผ่อนคลายนะเผลอ เรียกว่าเผลอนะดูลมหายใจหายใจออกเดี๋ยวก็เผลอเผลอ พอเผลอเมื่อไหร่เนี่ย ผู้รู้หรือจิตใจเนี่ยนะมันเคยเกาะอยู่แบบเก่าๆขึ้นมาคือมันเกาะอยู่ที่ตัวนึกตัวคิด มันก็จะกระโดดไปตามเกาะตัวนึกตัวคิด แล้วก็เพลินไปตามเรื่องราวที่ตัวนึกตัวคิด มันเสื่งเข้ามา มันโศกเข้ามานะตัวนึกตัวคิดเพลินเพลินเพลิน กว่าเราจะรู้สึกตัวได้อีกก็นานนะ นาน กว่าเราจะระลึกได้สติคือความระลึกได้ กว่าจะระลึกได้นี่มันก็นานนะ พอระลึกได้แล้วก็กลับมาใหม่ กลับมาดูลมใหม่ กลับมาใหม่ มาระลึกรู้รู้ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ ขอให้คุณยายพยายามเถอะเพียรไป ทุกวันนะเช้าบ้างเย็นบ้าง หรือกลางวันบ้าง ทำกิจการงานอะไรก็ตามเถอะ ขอให้เราอย่าลืมดิอย่าลืมหายใจ อย่าลืมหายใจ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะเราจะพักผ่อนนะยายก็ตั้งเก้าอี้นะ เราร้อนพัดลมเป่า แล้วเราเราก็มาระลึกถึงลมหายใจระลึกรู้ลมหายใจ ตัวสตินั่นแหละสติคือความระลึกรู้ และถ้ายายฝึกสติมากๆเข้าสติมากๆเข้า มันจะค่อยๆระลึกรู้เองของมัน ระลึกรู้เองของมันอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยมันจะไม่ลืม เราอย่าไม่ลืมเท่านั้นแหละ เรากำหนดข้อวัดก็ไว้ เวลานั้นเราจะทำอย่างนั้นตอนนี้ไงเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวเวลาเท่านั้นเท่านี้เราก็จะมานั่ง ดูลมหายใจของเราสักหน่อย เออตั้งข้อวัดไว้ให้ตัวเองอย่างนี้ กำหนดเลยนะกำหนดข้อวัดให้ตัวเองอย่างนี้แล้วก็ คอยบังคับอย่าลืมอย่าเผลอ ไม่นั่นก็เขียนติดอะไรไว้ก็ได้ว่าอย่าลืมหายใจอย่างนั้นเออที่ล้างจานก็มี ที่ล้างชามก็มี ที่ครัวก็เขียนไว้อย่าลืมหายใจ แม้แต่เข้าห้องน้ำเขียนติดข้างฝาไว้เลยว่าอย่าลืมหายใจ พอไปเห็นขึ้นมามันก็จะลึกได้ระลึกได้ เรียกว่าตัวช่วย หาตัวช่วยนะขอให้คุณยายฝึกไปเถอะ เท่าที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าลมหายใจของเราจะหยุด มันไม่เข้าไม่ออกรู้ละสู้ขนาดนั้น ถึงเรียกว่าสู้แค่ตาย